สวัสดีครับพี่น้องชาวจักรยานนะฮะอ่าวันนี้มาทำคลิป รีวิวจักรยานอีก คันหนึ่งนะครับวันนี้เป็นเจ้าทัวริ่ง สัญชาติไทยนะฮะเนี่ย สกรีนธงไทยติดไปเลย อืมอันนี้รุ่นหรือเปล่าไม่แน่ใจนะเขียนว่าเขาใหญ่ นะครับ โอเคก็เดี๋ยวเรามาดูกันนะว่าเขา ประกอบเจ้าคันนี้มีอะไรอะไรบ้างนะครับ ก็มาดูอย่างแรกก็คือเฟรมนะครับเฟรมก็อย่างที่บอกไปเป็นของ Rit นะครับ อ่านี่ให้ดูโลโก้เลยว่า โลโก้ตัวลอลึนะฮะ เนี่ยไทยแท้แน่นอน นี่อันนี้เป็นพศสองห้าห้าห้านะครับอันนี้ไม่แน่ใจว่าพศมันเกิดหรือเปล่านะฮะ อ่า นี่รุ่นเขาใหญ่ธงชาติไทยอันนี้ไม่ใช่สติกเกอร์นะอันนี้มันสกรีนติดเฟรมมาเลย นะ สวยนะเป็นสีแดงเงา ตัวนี้เป็น chromoly นะครับตัวเฟรมก็ รองรับดิสเบรกได้ด้วยนะครับมีแป้นจับดิสเบรก หน้าหลังเลยนะฮะ นะครับ ก็ แต่ตอนนี้เขาใช้ V เบรก V เบรกได้ตัวนี้จะเป็นล้อยี่สิบหกนะครับ เฟรมล้อยี่สิบหกนี่อันนี้ V เบรก โอเคต่อไปก็ มาดูเกียร์นะฮะ เกียร์ของคันนี้ก็จะเป็น Shimano Deore เอ็กซ์ ที นะครับ ข้างหน้าสามใบ ข้างหลัง เอ็กซ์ ที สิบเกียร์นะครับข้างหลังสิบเกียร์ แต่ตัวนี้ สังเกตได้ว่า มี ทำไมตัวล็อกจมไปในเฟือง ด้วยความว่าเขาอัพใบใหญ่ให้ใหญ่ขึ้นนะครับ เป็นสี่สิบสองฟันนะ นี่ เขาก็เลยถอด ไอ้เฟืองสิบเอ็ดออก มันก็จะเหลือตัวนี้ผมไม่แน่ใจเป็นสิบสามหรือสิบสองนะ น่าจะ อืม เป็นสิบสามเลยนะครับเหลือสิบสามไปเลย นะครับเขาก็อัพใบหลังใบเดียว โอเค ต่อไปก็เป็นตัวล้อ ล้อตัวนี้ไซส์ยี่สิบหกนะครับอย่างที่บอกไปก็ ตัวดุมเป็นของ อ่า Shimano เอ็กซ์ ที นะครับหน้าหลัง อ่าตัวนี้ดุม เอ็กซ์ ที หน้าหลังเลยนะ อ่า แล้วตัวขอบล้อก็จะเป็น ของอเล็กริมนะครับ ยี่สิบหกนิ้วกว้างยี่สิบสี่ อ่าติดตะแกรงหน้าของ อ่าวิชิต้า หน้าหลังเลยนะฮะ อ๋อหลังหลังนี้ไม่น่าไม่แน่ใจไม่น่าใช่นะฮะ ไม่มีแบรนด์ อ่าเบาะครับ เบาะหนังของบรูคนะครับ ตัวนี้ผมไม่มั่นอ๋อเป็น บี สิบเจ็ด นะครับ ก็เข้าก้นเรียบร้อย นี่นะครับ อ่าต่อไปมาดูข้างหน้านะฮะ shifter กับเบรกก็ เอ็กซ์ ที นะครับเป็น groupset เลย ไอตัวเขาเรียกอะไรอะก้ามเบรก มือเบรกมือเบรกจะเป็น เอ็กซ์ ที แล้วก็ตัว ก้าม V เบรกก็เป็น เอ็กซ์ ที เหมือนกันนะฮะ แล้วก็ตัวนี้สังเกตได้ stem สองตัวนะครับก็ชาว touring ก็ ส่วนใหญ่เห็นจะใส่กันก็คือตัวจับกระเป๋า ตัวนี้เป็นตัวล็อกกระเป๋านะฮะ อ่าถอดออกได้ปลดล็อกได้แล้วก็มี ถ้าจำไม่ผิดมันจะมีกุญแจรุ่นนี้ไม่แน่ใจมีหรือเปล่า ไม่มีนะ ก็เนี่ยครับ stem อูโน่ <laughs> ดี ไอ วาย เรื่องที่จับ ที่จับไอเขาเรียกอะไร ขากระติกนะฮะ นะแล้วก็ตัวนี้ขากระติก ทรงยาวนะฮะ ใส่ขวดใหญ่ๆได้เลย โอเคบางคนนี่น่าจะเป็นของของคู่ตัวรถมานะฮะ ของคู่ตัวเฟรมอันนี้เข้ามาล้างไว้นะครับผมก็ ทำการ ขัดสีก็จะออกฉ่ำๆหน่อยนะครับ ยิ่งเป็นสีเงาเนี่ยได้เปรียบเรื่อง ตอนล้างฮะ สามารถลงน้ำยาขัด ได้ก็เงาฉ่ำดีจังเลยฮะ โอเคก็โดยรวมไม่ค่อยมีอะไรแล้วครับ สำหรับทัวริ่งอันนี้ก็ ลูกค้ามาล้างไว้นะ ก็เดี๋ยวเห็นว่าจะเดินทางแต่ไม่แน่ใจไปไหนนะ ก็ เดี๋ยว ขั้นต่อไปเป็นรถอะไรก็ฝากติดตามด้วยนะครับเดี๋ยวก็จะมาถ่าย ให้ดูว่า เขาประกอบรถใช้อะไรอะไรบ้างอะไรเงี้ยนะฮะ ก็สำหรับคลิปนี้ก็เท่านี้นะครับสวัสดีครับ